ก็มันดีๆไปหมด อยากจะร้องให้เยี่ยมเลย ก็เป็นที่รักของทุกคน
สวัสดีครับวันนี้เราจะทำเมนูข้าวต้มแห้งนะครับ
ใครจะทนไหว
วันนี้เราจะเป็นข้าวต้มแห้งกระดูกอ่อนนะครับ
ยิ่งถ้าเป็นเรื่องอาหาร
ตอนนี้น้ำเราก็เดือดแล้วนะครับ
ต้องยกให้เธอหนึ่งเดียวเลย
ผมจะปรุงรสเลยนะครับผมจะใช้เป็นซีอิ๊วขาวนะครับ เห็ดหอมนะครับ
อาหารไทยอร่อยทุกอย่างเชฟกินทำเมนูอะไร
แล้วก็ตามด้วยตัวนี้เลยครับตัวรากผักชีนะครับ แล้วก็แครอทครับ
แกงส้มแกงปลาอ่อมไก่ก็อร่อยอ่อมปลาอ่อมหมูอ่อมเห็ดก็นัวดีไข่เจียวหมูสับทอดกรอบมันกรอบดีผัดกะเพราหมูกรอบก็อร่อย
เสร็จแล้วผมจะเพิ่มรสชาติด้วยตัวคนอก้อนนะครับอันนี้เป็นคนอก้อนรสหมูนะครับผมจะใส่ไปหนึ่งก้อนนะครับ เราจะชิมรสชาติให้ได้ตามต้องการนะครับ
แกงของแกงเห็ด
แล้วเราก็จะใส่ตัวกระดูกอ่อนนะครับ
เนื้อก็อร่อย
ลงเข้าไปต้มเลยนะครับ
แกงที่แกงไก่ก็อร่อยเหมือนกัน
ตามด้วยตัวเห็ดหอมครับ
ไข่ดาวไข่ต้มไข่ตุ๋นก็ดีข้าวหมูทอดข้าวมันไก่ก็อร่อย
คนให้เข้ากันอีกครั้งนะครับ
ข้าวหน้าเป็ดข้าวขาหมูของโปรดข้าวคลุกกะปิข้าวมันไก่ทอดก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเส้นใหญ่ก็ดีข้าวผัด
เมื่อทุกอย่างเดือดได้ที่แล้วนะครับผมก็จะทำการเอาข้าวเนี่ยลงไปลวกนะครับ
ไข่เจียวอร่อย อยากบอกเลยว่า
นะครับ
โอ้มันดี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  ต้องอยากบอกเลยว่า
เอาแค่พอมีรสชาตินะครับไม่ต้องเอาถึงแฉะมากนะครับ
ก็มันดีดีดีไปหมด อาหารไทยอร่อยทุกอย่างเชฟกินทำเมนูอะไร แกงส้มแกงปลาอ่อมไก่ก็อร่อยอ่อมปลาอ่อมหมูอ่อมเห็ดก็นัวดีไข่เจียวหมูสับทอดกรอบมันกรอบดีผัดกะเพราหมูกรอบก็อร่อย
จากนั้นก็ทำการตักเสิร์ฟได้เลยครับ นะครับกระดูกอ่อนของเรา
แกงของแกงเผ็ดเป็ดเนื้อก็อร่อยแกงแกงไก่ก็อร่อยเหมือนกันไข่เจียวหมูสับทอดกรอบมันกรอบดีผัดกะเพราหมูกรอบก็อร่อย
นะครับ ง่ายๆครับ
ผัดกะเพราหมูกรอบก็อร่อย อยากบอกเลยว่า ของโปรด ของคลุกกะปิข้าวมันก็ไปต้มไก่ทอดอร่อยก็อยากบอกเลยว่า ก็มันดีดีดี ไปหมด อาหารไทยอร่อยทุกอย่างเชฟกินทำเมนูอะไร